สวัสดีเพื่อนๆคนรักต้นไม้ทุกๆท่านครับ คลิปนี้ช่องก้าวไร่ของเราจะพามาชมต้นไม้ ต้นไม้ป่า เป็นไม้วงมะเกลือนะครับ จะพามาชมว่าไม้วงมะเกลือ มีชนิดไหนบ้าง เฮ้ยมี เจ้าของสวนมาทักทายนะครับ รูปหล่อ ไม้วงมะเกลือก็มีหลายชนิดนะครับที่เป็นอาหารของ สัตว์ป่าพวกนกพวกกระรอก ส่วนนี้คือสวน หลวงรอเก้านะครับ มาดูชนิดแรกที่ผมพามาชม ลำต้นสีดำ ต้นแรกคือต้นอินจันนะครับ หรือต้นจันอิน เป็นไม้วงมะเกลือ ไม้วงมะเกลือ หลายๆชนิดจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เนื้อแข็งไม่ผัดใบ ให้ร่มเงา ผลกินได้ บางชนิดผลกินได้บางชนิดก็มีพิษนะครับ ดูจากลักษณะต้นอินจัน ลำต้นทรุดโทรมแล้วนะครับเนี่ย กิ่งแห้ง และนี่เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับต้นอินจัน บางกิ่งก็แห้งตายไปนะครับ บางกิ่งก็ยังเขียวอยู่ โอ้แสดงว่าดูแลยากเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ขนาดอยู่ในสวนสาธารณะดูแลเหมือนกันกับต้นอื่นๆนะครับ ต้นอื่นๆนี้ใบเขียวสดเลยนะครับ ต้นอินจันสามต้นสี่ต้นตรงนี้ ลักษณะสภาพคล้ายๆกันเลยครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์ จะพาไปดูชนิดที่สองนะครับ ทรงต้นก็สวยมากเลย ให้ร่มเงาดีมากๆเลยครับเนี่ย ไปดูนะครับว่าต้นอะไร <laughs> ดูเขาน่าจะชอบกล้องนะครับเนี่ยเขาตามผม นกน้อย ต้นนี้คือต้นมะเกลือกานะครับ มะเกลือกา ลำต้นของเขาก็จะ เรียบๆนะ ก็มีเปลือกบ้าง มีเลือกมีเรียบบ้างมี แตกสะเก็ดบ้าง ต้นมะเกลือกา น่าจะเป็นมะเกลือที่ต้นเขา ทรงต้นเขาเล็กกว่าต้นมะเกลือปกตินะครับเนี่ย เขาถึงเรียกมะเกลือกา นี่ก็เป็นต้นมะเกลือกาอีกหนึ่งต้นนะครับดูใบอ่อนของเขา ใบอ่อนก็มีสีสันสวยงามนะครับเนี่ย นี่ครับต้นมะเกลือกา ทรงพุ่มเขาสวยนะครับ ต้นมะเกลือกาเนี่ย แตกทรงพุ่มให้ร่มเงาดีมากๆเลย ใบอ่อนก็สวยงาม ดูต้นนู้นนะครับ ต้นนู้นก็ต้นมะเกลือกาเช่นกันนะครับดูทรงพุ่มเขาสิ น่าปลูกไหมครับ มะเกลือกา ชนิดที่สามผมจะพาไปชมก็คือต้น พลับยอดดำ สังเกตลำต้นก็คล้ายๆต้นมะเกลือกานะ มะพลับยอดดำ แต่จุดเด่นของเขานะครับ นี่ ปลายยอดของเขาจะสีดำ เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับให้ร่มเงา ลำต้นสูงตรงขึ้นไป ต้นมะพลับยอดดำ ยังไม่เห็นผลนะครับน่าจะเป็นต้นตัวผู้นะครับเนี่ย มะพลับสามต้นนี้ สูงประมาณ ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ มะพลับยอดดำ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้นะครับ กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้วงมะเป็นวงมะเกลือเช่นเดียวกัน ต้นนี้คือต้นล่ำซำนะครับ หรือต้นสั่งทำ เป็นไม้วงมะเกลือครับ เขาให้ผลนะผมเพิ่งเคยเห็นลูกเขานี่แหละมาทุกปีก็ ยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ปีนี้เขาติดผล นี่ ผมเห็นกระรอกเขามากินด้วยนะครับลูกเขาน่าจะกินได้นะ เห็นกระรอกมายืนแทะอยู่บนต้นของเขาเนี่ย ต้นล่ำซำนะครับ นิยมมากครับตอนนี้ ล่ำซำเป็นชนิดที่สี่นะครับต้นล่ำซำหรือต้นสั่งทำ เป็นไม้น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดทนแล้งได้นะครับต้นล่ำซำเนี่ย เดี๋ยวให้ให้ชม ส่งต้นของต้นมะเกลือกาต้นนั้นนะครับ เพื่อนๆสวยมากนะครับ ต้นจริงเนี่ย ลำต้นด้านล่างเขาก็อ้วน ก็แตกสองพุ่มด้านบน มะเกลือกานะครับต้นนั้น นี่ใบของต้นล่ำซำนะครับ ใบจะเล็กๆชนิดที่ห้านะครับเป็นต้นมะเกลือ มะเกลือนี้พบเห็นได้ทั่วไปนะครับ แถวบ้านเราแถวต่างจังหวัดก็จะมี ให้เห็นอยู่ บ้างนะครับไม่ได้หายากเท่าไหร่ สังเกตผลเขานะครับ มะเกลือ ผลเขาจะลักษณะคล้ายๆต้นลูกมะพร้าวลูกตะโก ลูกมะลิดนะครับแต่ต่างกันที่ขนาด เท่าที่ดูลูกเนี่ย ต้นลำซำลูกเล็กสุดแหละ ต้นมะเกลือ เป็นไม้เนื้อดีนะครับ ไม้เนื้อดีเลยแหละไม้วงนี้ ไม้วงมะเกลือเนี่ยจะเป็นไม้เนื้อดีทุกชนิดนะครับ มะเกลือจะมีลายสวยมะลิดจะมีลายสวย ส่วนต้นมะพร้าวนี้เขาจะไม่ค่อยมีลายนะครับแต่เขาเป็นไม้เนื้อแข็งนะ สังเกตต้นมะเกลือนะครับ ก็มีผิวเขาขรุขระกว่า กว่าต้นอินจันกว่าต้นมะพร้าวนะเนี่ย ผิวเขาจะมีแบบ ตกสะเก็ด อายุเขาน่าจะเยอะนะครับเนี่ย ต้นเขาก็ตก สะเก็ดแหละ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ไม้เป็นไม้วงมะเกลือเช่นกันนะครับต้นต้นนี้เขาเรียกต้นตาลดำนะครับ โหดูต้นเขาแตกสะเก็ด ต้นตาลดำ ผลของเขาก็จะเหมือนผลมะพร้าวนะ ต้นตาลดำเนี่ย ต้นนี้ยังไม่ยังไม่ออกผล และจะพาไปชมชนิด ชนิดที่หก ต้นนี้ครับ ลำต้นแตกเป็นเกล็ดๆ ต้นตะโกนานะครับ ตะโกนาก็พบเห็นได้ทั่วไปนะครับ อย่างพอมีให้เห็นตามทุ่งนา อยู่นะครับต้นตะโกนา นี่ครับต้นตะโกนา และต้นนี้นะครับต้นโต ต้นใหญ่ที่สุด ในที่เขาปลูกในกลุ่มๆนี้นะครับเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นมะพร้าวนะครับ นี่ครับชื่อต้นของเขา มะพลับ ไทยหรือตะโกสวนนะครับ ลำต้น เปลือกเขาดำสนิทเลย ต้นนี้ติดลูกนะครับ ก็ ผมคิดว่านะ ถ้าเป็น มะพลับ หรือตะโกสวนเนี่ยยอดเขาจะ ไม่ใช่สีดำนะ แต่ถ้าเป็นมะพลับยอดดำ ยอดก็จะเป็นสีดำน่าจะแยกกันตรงนี้นะครับระหว่างตะโกสวนกับ กับมะพลับนะเนี่ยครับป้ายเขาเขียนว่าตะโกสวน ลักษณะลำต้นเขาคล้ายๆกันใบเขาก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้เขาก็ติดผล เขาเขียนว่าตะโกสวน กระรอกกระแตก็มีอาหารกินเลยนะครับเนี่ย ผลไม้ มีผลไม้ให้เก็บกิน เยอะเลย แล้วที่ผมอยากพาเพื่อนๆมาชมนะครับคือไม้ชนิดนี้ครับ ผมมาหลงรักเขาเลย เขาชื่อต้นมะริดนะครับ มะริดเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่ ผมหลงไหลที่จะหามาปลูกมากๆเลยนะครับช่วงที่ผม วางแผนที่จะปลูกต้นไม้ เนื่องจากมะลิเขาเป็นไม้เนื้อไม้เขาใช้งานได้นะครับมีลายที่สวยงามงดงาม มีค่าราคาแพงโตช้า แล้วลำต้นเขาต้นเขาให้ผลครับผลเขากินได้นะ แต่ผมก็เคยผมเคยกินแล้วแหละ รสชาติมันก็ เขามีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คงจะคล้ายๆทุเรียนนะว่าบางคนก็ชอบบางคนก็ ก็ไม่ชอบนะบางคนก็บอกว่าเหม็นบางคนก็บอกว่าหอมนะ แต่สำหรับผมอะ ก็ก็ก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ถ้าถ้าให้กิน ถ้าให้ซื้อมากินก็ ก็ไม่ใช่ผลไม้ที่ผมจะเลือกซื้อมากินนะครับ แต่พวกกระรอกกระแตเนี่ย มันลูกสุกอ่ะ เขาไปลุมแทะกันเลยนะครับ น่าจะเป็นอาหารของสัตว์ป่าได้ดีเลยแหละแต่ถ้าเป็นอาหารคนเนี่ย ผมคงรู้ว่าผมกินต้นที่เขารสชาติไม่อร่อยนะ เคยกินมาสามสามสี่ลูกแล้วก็ ก็ ก็ไม่ได้อร่อยอะครับพูดกันตรงๆเลยแล้วกัน ไม่ได้อร่อยไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ เอาไปดูต้นมะลิต่อกันต่อนะครับนี่ นี่ครับเพื่อนๆมะลิต้นนี้ เขาอยู่ติด ปลูกติดกับริมน้ำเลยนะครับเนี่ยห่างจาก น้ำเนี่ยหนึ่งเมตร ให้ผล เต็มต้นเลยนะครับ เพื่อนๆในกล้องอาจจะมองไม่เห็นว่าลูกเขาเยอะแค่ไหนนะ แต่แต่สายจากสายตาผมเนี่ยโห ลูกเยอะมากๆนะครับ เนี่ยอยู่ใต้ใบใต้กิ่งเขาเนี่ย เขาออกลูกสวยมากๆเลยนะครับ ก็ตื่นเต้นนะสำหรับเจอต้นไม้ป่าที่แบบให้ลูกผลเต็มต้นขนาดนี้ ชอบครับ มะลิ เนี่ยครับผลของเขาผลเขาโตนะครับ ผลเขาก็จะมีขนเป็นกำมะหยี่ หุ้มที่ผลเขาเต็มไปหมดเลย ต้นมะลิ ดูลำต้นของเขาครับ นี่ลำต้นของเขาก็จะเป็นลายๆนะครับ เนี่ย สีดำ เขาจะมีลาย ลายสีขาวคาดอยู่ที่ ลำต้น เนื้อไม้เขาน่าก็จะก็คงเป็นแบบนี้นะครับจากที่ดูใน ภาพของไม้มะลินะเขาจะเป็นลายแบบนี้ครับ ขาวปนดำสลับเหลือง เหมือนเปลือกกันเลยครับเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆลูกดกมากครับมะลิต้นนี้ อยู่ติดน้ำ แสดงว่าไม้มะลินี้เป็นไม้ที่ชอบน้ำมากนะครับ ชอบกินน้ำตลอดเวลา เนี่ยครับ ลูกดกจริงๆ ต้นมะลินะครับ สำหรับคนชอบปลูกต้นไม้นะครับแนะนำให้หามาปลูกนะครับต้นมะลิ ดูแลเรื่องน้ำเขาหน่อย เขาอยู่ได้เลยครับเขาไม่กลัวแดดนะครับ แต่เขาขาดน้ำไม่ได้ จะมีอีกหนึ่งต้นนะครับ ผมจะพาไปชมเขาติดลูก ติดลูกดกเหมือนกัน ต้นนี้นะครับ มะลิต้นนี้ ผมเคยเก็บเมล็ดไปเพาะนะครับเนี่ยมะลิต้นเนี้ย ผมมาเที่ยวช่วงหนึ่งแล้วเขามีผลที่ กระรอกเขากินไปแล้วอะ เขากินเนื้อไปอะแล้วผลเขาก็ตกลงมา ในช่วงที่ผม เดินมาพอดีนะครับ ผมก็เลยได้เก็บเมล็ดไปปลูกในสวนของผมเหมือนกัน เนี่ยครับต้นมะลิต้นนี้ ให้ผล ดกเต็มต้นเลยนะครับ สูงประมาณ ประมาณสิบห้าเมตรได้นะครับเนี่ยมะลิต้นนี้ การแนะนำให้เพื่อนๆหามาปลูกนะครับต้นมะลิ ต้นมะพลับ ต้นมะเกลือ เป็นไม้ที่น่าปลูกมากๆครับ อย่างไรก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับช่องเราชื่อว่าช่องก้าวไร่ กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้คนปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ